ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่8แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็ เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเฮ้ยทำไมถึงเป็น EP สุดท้าย เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ อู้มันลอยได้ด้วย มันยังไม่ใช่เวลาที่บอกนะโอเคปึ๊บทุกคนเห็นไหมเนี่ยมี Ancient Overlord กับ Ancient Dreadnought แต่ผมอ่านไม่ออกนะครับว่าตัวไหน Ancient ก่อนอื่นปรับเวลาก่อนแล้วกัน เนื่องจากผมได้เป็นเกมหมดแล้ว ผมก็สามารถปรับเวลาได้ เฮ้ย ฮึบ เราไม่รู้นะครับว่าเราจะสู้กับตัวไหนก่อนดี แต่ตอนนี้รู้สึกแหลกๆมาก ธรรมชาติ กินยำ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  ก็จะเริ่มสู้เลยแล้วกัน ไม่มีอะไรสักอย่าง ดูปืน เนี่ย มาครบชุดเลย ผมจะ นี่มัน Ancient Overlord หรือ Ancient Dreadnought วะเนี่ย ตีโคตรแรงเลย มาดิครับ ก็มาดิ มาดิ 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 มาดิครับ ใครกลัว ผมต้องอยู่ในบ้านของตัวเองอะ ไม่อยู่ไม่ได้ หลบใต้ดินซ่อนก่อน โอ้โห เราเห็นมันครับ เราเห็นมัน เราจะสอยมันจากระยะไกล ผมไม่ยอมสู้กับมันดื้อๆแน่ๆ ยิงโดนสิวะ นี่ ตายดิวะ ตายดิ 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 ส่วนมากผมจะยิงไม่โดนนะ เอ็น อึบ ฮึบ อึบ ฮึบ เลือดเหลือนิดหน่อยแล้วครับ โอ้โห easy ไหมล่ะ มันไม่สามารถโจมตีผมได้ เชี่ย แหลก แหลกอย่างแหลกเลย ยิงไม่ได้ โอเค โอเค มันหายไป หายไปแบบปริศนา จะรีบฆ่ามันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ดู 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 มันจะกลายร่าง เป็นร่างอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ผมจะใช้ sniper สอยมัน ปุ่ม โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ถ้างั้นต้องไปเอาบล็อกที่บ้าน เอาบล็อกที่บ้านครับ มาดิ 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 จะตกผมตกเลยก็ได้นะครับ Ancient ปิ้ว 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 คือ มันหายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นั่น ปิ้ว โอ้โหไม่ถึงอีก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเคครับมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วโอเคกระสุนผมหมดไปแล้ว เราจะต้องรีบสอยมัน ก่อนที่มันจะสอยเรานะครับตอนนี้มันปล่อยลูกน้องมาเต็มเลยเนื่องจาก มันกลายเป็นโอ้โอ้เช็ด แค่ตกแค่นี้จะตายงั้นเหรอ โอ้ อ่อนว่ะ มีแต่พวกตัวอ่อนนะครับสู้ผมได้ยังไงอ่ะผมฝ่าเข้าไปเลยอะครับผมไม่กลัว มันถึง EP สุดท้ายแล้วผมไม่กลัวว่าผมจะตายหรือไม่ตายนะครับ เรา จะตายหรือตายก็ไม่รู้แหละ ตายผมก็ได้อธิบายครับว่าทำไม EP นี้ถึงจบ ต้องรีบขึ้นไปหลังคาเรือนบ้าน5 นาทีแล้วอย่าหยุดอัดนะเพื่อน ปิ้วปิ้วปิ้ว Ancient Dreadnought มันลำบากเพราะว่า เอ้ยตายแล้ว ตายแล้วเราจะต้องรีบไปฆ่า อันที่มัน spawn ออกมานะครับไม่งั้น มันจะปล่อย raptor ออกมาแบบรัวๆเฮ้ยไม่ใช่ นั่นไงนั่นไงผมว่าแล้ว ต้องรีบกิน เพราะไม่สนใจดีกว่าวะไม่สนใจ ไม่สนใจอะครับผมไม่อยากสนใจเพราะว่า EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว ลูกกระสุนกูจะพอปะเนี่ย นี่ก็ตามจังเลยตามจังเลย ตามจังเลยโหอย่างแหลกเลยครับ มันต้อง ถึงขั้นนี้แล้วผมจะกลายเป็น game mode เพราะว่าปืนผมไม่พอ ลูกกระสุนผมก็หมดไปแล้วไม่งั้นไม่ได้ครับไม่ชนะอย่างแน่นอน ถ้าผมยังขนาดนี้แล้วยังไม่ชนะก็ผมแพ้ครับผมแพ้พวกปรสิตนะผมยอมรับเลยว่าผมแพ้ก่อนอื่นเราต้องมา spawn มันก่อน Overlord นี้นี่เข้าใกล้มันไม่ได้ตีทีละ150นะครับ Iron Golem ตีครั้งเดียวตาย โดน Iron Golem โดนตีครั้งเดียวตายครับ มาเลย Overlord Overlord ครับ Overlord Overlord อยากเจอมานานละอยากเจอมานานละ Overlord เร็วๆรีบโหลดกระสุนเร็วๆ Overlord Overlord เหรอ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  ตูม เลือด หายหวบเลยสิหายหวบเลย ตูม ตูม ตูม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 20 นัดนะเนี่ยโดนทุกนัดน่ะเห็นไหมมันเป็นร่างสองร่างโกรธ เขาเรียกว่าเนี่ยร่างแบบนี้นะครับ ยิบยิงดิ โอ้โหครับนี่คืออาการแหลกนะครับ ผมตัดสินเลยกันว่าผมชนะดูจาก Ancient Overlord เลือดน่าจะประมาณ 50 นะครับ เลือดมันเหลือ 50 ผมชนะแล้ว นะ ถ้าไม่ติดแหลกนะ ดู ผมจะใช้ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดของผมนะครับ ผมจะบอกว่าผมเป็นพระเจ้า ใช่แล้วผมเป็นพระเจ้าดู @E ท่าไม้ตายขั้นสุดยอด พวกเจ้าจงตายไปซะ นั่นแหละครับ มันตายไปแล้ว มาเรา กลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่า มา โอ้ เลขนี้เด้งเด้งเลยเว้ย ผมจะอธิบายเลยกันทำไมผมถึง เลิกทำแบบนี้ครับ ไม่มีคอนเทนต์แล้ว คอนเทนต์คือ ก็ผมขออภัยสำหรับคนที่อยากให้ผมทำ EP นี้นานๆนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่า1 add-on นี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ผมไปโหลดตัวที่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์มาหรือเปล่า น่าจะใช่ผมว่า แล้ว มันไม่มีเบคอนเกิด เบคอนคือตัวที่สามารถ spawn บอสออกมาได้ใน ขั้น 4 ซึ่งผมต้องตามหาเบคอนให้เจอ ตอนนี้ผมก็ไล่ฆ่ามัน ก่อนที่จะเริ่มคลิปก็ไล่ฆ่ามันไปหลายตัวเลยล่ะ แต่ก็ไม่มีตัวไหนเกิดเบคอนขึ้นมาเลยนะ phase ก็ยังไม่มี phase ก็ยังไม่มีเลย ไม่มี phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 5หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ในมือถือ ถ้าทำขนาดนั้นก็มือถืออาจจะรับไม่ไหวเหมือนบนในคอมก็ได้ อันนี้อาจจะเกี่ยว ผมว่านะ แล้ว น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ เพราะว่า ผมก็รู้สึกเริ่มเบื่อแล้ว เพราะว่าไม่มีเบคอนเกิด ความจริงมันมีเบคอนนะครับ ดู เดี๋ยวผมทำให้ดู ดู ก่อนอื่นเราเอาพวกนี้ออกก่อน เอาออกให้หมดเลยปึ๊บปึ๊บนี่ไงเลเวล1เลเวล1เฮ้ย นี่กูฆ่ามึงไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วมึงยังไม่ตาย เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง เออช่างมันเถอะก่อนอื่นเราปรับเวลาเช้าก่อน มาเบคอนเลเวล1เนี่ย เห็นไหมมันมีผมบอกเลยเลเวล2ก็มี แล้วก็เลเวล3เลเวล4นี่แหละ ตัวนี้แหละ ตัวที่ผมกำลังตามหา แล้วถ้าพวกนี้มันไม่เกิด มันไม่ยอมเกิดนะครับ คือเบคอนพวกนี้นี่ ดูเดี๋ยวผมจะลองฆ่ามันดูแล้วกัน เผื่อมันอาจจะมีสิทธิ์ drop ก็ได้ คือรีบตายหน่อยนะครับ รีบตาย เลือดมันประมาณ 200-300 นี่แหละ เท่าๆ Ancient Dreadnought นี่แหละ หรือไม่ก็ Ancient Overlord เดี๋ยวผมจะลองฆ่ามันอีก เลยแล้วกัน อ่ะฮึบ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 รีบรีบ drop บอสออกมาเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆโอเค โอกาสบอสมันน่าจะมีประมาณ 10%ใช่ 10%ของมันทั้งหมดนั้นผมดวงสวยนะก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ชอบมากๆกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ซีรีส์ต่อไปก็ ผมจะทำเร็วๆนี้แน่ ๆ เลยนะ ผม spoil แล้วกัน ซีรีส์ยุคกลาง bye จบคลิป